ยืนเท้าห่างกันประมาณหนึ่งคืบนะ มือสองข้างจับแบบนี้ จับข้างนี้นะ จับข้างนี้ไว้ แล้วก็จับด้านหลังได้ จับด้านหลังแบบนี้
หลวงพ่อจะทำประตูตะวันตกนะคะ
กลัวนะ จับด้านหลังได้ ปล่อยมือได้ ปล่อยแบบนี้ อีกข้างหนึ่งคือกอดอก สี่ท่านะ ทำได้ไหมสี่ท่า เลือกเอาท่าที่ดีที่สุดนะ ของเราท่าไหนมันดีที่สุด เอาท่านั้นไว้ ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้าย เห็นตัวเคลื่อนไหมเนี่ย เห็นตัวเคลื่อนไหม พลิกน้ำหนักไปทางขวา เห็นตัวเคลื่อนไหม เห็นหรือไม่เห็น ตัวมันไปแบบนี้รู้ไหม ไปทางซ้ายอีกเนี่ย เห็นมันไปแบบนี้ไหม เห็นหรือไม่เห็น
เห็นค่ะ
ไปทางขวาอีกเนี่ย เห็นลำตัวมันไปแบบนี้ไหม
เห็นค่ะ
เห็นด้วยใจนะ ไม่ได้เห็นด้วยตา ไปทางซ้ายอีกเนี่ย ชัดเจนไหม เห็นมันเคลื่อนไปชัดเจนไหม
เห็นค่ะ
ไปทางขวาอีก ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ไปทางซ้ายอีก ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางขวาอีก ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ไปทางขวา ไปแล้วหยุดนิ่งๆ ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปทางซ้ายช้าๆ มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีไหม มีไหมที่ฝ่าเท้าข้างซ้ายหนักเพิ่มขึ้น มีไหม
มีค่ะ
ลองสังเกตเดี๋ยวนี้เท้าซ้ายเบาหรือหนัก เท้าขวาเบาหรือหนัก
เบาค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาแล้วไปช้าๆ มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม มีหรือไม่มี
มีค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้าย เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาช้าๆ เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายไปทางซ้ายช้าๆ เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาช้าๆ เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ยืนสบายๆ ยืนด้วยเท้าขวาเท้าเดียว ปล่อยเท้าซ้ายก่อน สังเกตเท้าข้างซ้าย ก้าวเท้าซ้ายเล่นๆ นิดเดียวพอ ก้าวแล้วอย่ากด วางไว้เฉยๆ ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปช้าๆ เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เออ
ไปสุดแล้วหยุดนิ่งๆแบบนี้ สังเกตเท้าขวาเหวี่ยงเท้าเล่นๆนิดเดียวพอ เหวี่ยงไปวางไว้เฉยๆ ยังไม่ต้องกด ยังไม่ต้องกด สังเกตฝ่าเท้าข้างขวาแล้วไปช้าๆ เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีไหม
มีค่ะ
ไปให้สุดแล้วหยุดนิ่งๆ สังเกตเท้าซ้าย ก้าวเท้าเล่นๆนิดนิดเดียวพอ สังเกตฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปช้าๆ เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม สังเกตเท้าข้างขวาก้าวเท้าเล่นๆนี้ เห็นเท้าก้าวไปไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจเท้าข้างซ้ายก้าวเท้าเล่นๆนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เออ
เดินไปเรื่อยๆ ใส่ใจและก้าว รู้ไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ลองดูข้างหลังสิ สังเกตฝั่งนี้ก้าวสบายๆ เห็นเท้าก้าวไปไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจแล้วเหวี่ยงเท้าเล่นๆ มันมันเกร็งอยู่มันเลยไม่ไป ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ปล่อยข้างนี้เลยไม่ยกไม่ดัน แล้วก็เหวี่ยงเล่นๆนี้ มันเกร็งไปด้วยการเกร็ง ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม อ่ะพอแล้ว อันเนี้ย อย่าทำขางอขาหลังไม่ต้องงอ เหวี่ยงเล่นๆนี้ อ่าไม่ มันก็ไม่เกร็งใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม อย่าไปงอกันไม่ต้องงอแล้วก็เหวี่ยงเล่นๆอย่างนี้ถ้าไม่งอมันก็คลายเกร็ง ใส่ใจและก้าวสบายๆเห็นเท้าก้าวไปไหมเท้าใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจแล้วเหวี่ยงข้างนี้เหวี่ยงไม่ใช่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 ย่างเหวี่ยงเอาเหวี่ยงไปอีก เออเนี่ยเหวี่ยงพรวดลงพื้นเลยใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักไปให้มันหมด แล้วก็ปล่อยเท้าหลังไม่ยกไม่ดัน ไม่งอไม่ยกไม่ดันแล้วก็เหวี่ยงเล่นๆอย่างนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ทิ้งน้ำหนักไปให้หมดแล้วก็เหวี่ยงเท้าเล่นๆ สังเกตฝ่าเท้าเริ่มเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจและก้าวสบายๆ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม แล้วก็ใส่ใจฝั่งนี้ก้าวเท้าเล่นๆนี้ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมหยุดนิ่งๆสังเกตและก้าว ก้าวสบายๆรู้ไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจแล้วก้าว รู้ไหม สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน ใส่ใจแล้วก้าว เห็นเท้าก้าวไปไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ทันไหม เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมด้านนี้ตึงใส่ใจด้านนี้ก้าว เนี่ยทันไหม สังเกตแล้วค่อยๆเคลื่อน ใส่ใจก้าว หยุดนิ่งๆนิดหนึ่งหยุดให้นิ่ง เข้าใจคำว่าหยุดไหม หยุดนะรู้จักคำว่าหยุดไหม หยุดให้นิ่ง ใส่ใจแล้วเหวี่ยงเท้าข้างนี้เหวี่ยง เหวี่ยงแล้วอย่ากด เหวี่ยงอย่างเดียวไม่ต้องกด อย่ากดดิ ใส่ใจฝ่าเท้าก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน แล้วก็หยุดให้นิ่ง หยุดนิ่งๆใส่ใจเท้าข้างนี้เหวี่ยงนี้ เหวี่ยงแล้วอย่ากด ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหม หยุดนิ่งๆสังเกตเท้านี้เหวี่ยงได้อีก เหวี่ยงได้อีกบท ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน สังเกตและก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนหยุดเคลื่อนไปสุดหยุดนิ่งๆเอาเท้ากลับไปไว้ที่เก่า เคลื่อนไปให้สุดหยุดนิ่งๆหยุดนานๆสังเกตเท้าข้างนี้ดีๆแล้วก็เหวี่ยงนี้ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหม
อืม
ใส่ใจฝั่งนี้และก้าวสบายๆ ก้าวกับเคลื่อนมันเหมือนกันไหม
อืม
ไม่ก้าวทำไมไม่เคลื่อนเลยเคลื่อนทำไมล่ะ ก็รู้ๆไม่เหมือนกันหรือยังดันทุรังทำกันอยู่นะ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหม เอาหยุดหยุดก่อนนะหยุด ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เอาเท้าซ้ายไว้ข้างหลังแบบนี้นะ ขวาอยู่หน้าซ้ายอยู่หลัง เวลากลับตัวนะยกเท้าข้างหลังเท้าซ้ายบิดไปทางซ้าย ให้มันได้มือฉาก บิดแบบนี้ แล้วก็เทน้ำหนักไปช้าๆตัวมันจะหมุนของมันเองแล้วหยุดให้นิ่ง ยกเท้าขวาวางตรงกันพอดีห่างหนึ่งคืบ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด ยกเท้าซ้ายบิดไปทางซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เทน้ำหนักไปช้าๆยกเท้าขวาวางตรงกันห่างหนึ่งคืบ เทน้ำหนักไปทางขวาให้หมด สังเกตเท้าซ้ายและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ใส่ใจและก้าว รู้ไหมสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจฝั่งนี้ก้าว ทันไหม ทันหรือไม่ทัน หยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆทำตัวนิ่งๆใส่ใจฝั่งนี้และก้าว วางเท้านิ่งๆอย่าโยกตัว อย่าโยกตัวไปข้างหน้า โยกกลับมาข้างหลัง และหยุดให้นิ่ง ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน หยุดนิ่งๆเอาเท้ากลับไปวางไว้ที่เก่าหยุดนิ่งๆเข้าใจคำว่านิ่งไหม ใส่ใจและก้าว อย่ากด อย่าเคลื่อน สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็น เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม หยุดให้นิ่งก่อนใส่ใจเท้านี้และก้าว ก้าวแล้วอย่ากด ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจฝั่งนี้และก้าว ก้าวมันยาวสักนิดเนี่ย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม สังเกตข้างนี้และก้าว ก้าวแล้วอย่ากดอย่าเคลื่อนใส่ใจและเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมด ใส่ใจเท้านี้ก้าวสบายๆอย่างนี้ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหม มีหรือไม่มี ทิ้งน้ำหนักลงไปอีก ทิ้งลงไปอีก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 มีอะไรลงไปให้หมดอีกอีกอีกลงไปให้หมด ใส่ใจเท้านี้เหวี่ยงเล่นๆนี้ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมดเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจข้างนี้และก้าว รู้ไหม รู้หรือไม่รู้ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีบ้างไหม มีหรือไม่มี สังเกตเท้านี้และก้าว ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีไหม มีหรือไม่มี ไม่รู้เรื่องมีไหม ใส่ใจเท้านี้และก้าว เห็นเท้าเหวี่ยงไปไหมอย่ากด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  เหวี่ยงไปวางอย่าเหวี่ยงไปกดอย่ากดอย่ากด สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆกดลงไป เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมหยุดนิ่งๆเท้าหลังไม่ต้องงอ ปล่อยไม่ยกไม่ดันแล้วก็เหวี่ยงเล่นๆนี้ สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจฝั่งนี้แล้วก้าว ก้าวเห็นเท้าก้าวไปไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่ม ขึ้นเพิ่มขึ้นไหม สังเกตฝั่งนี้และก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจและก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจก้าว ก้าวเล่นๆสบายๆเวียงเล่นๆนี้ ใส่ใจเคลื่อนตัวสบายๆเคลื่อนไปให้สุดหยุดนิ่งๆเดี๋ยวหนึ่ง เหวี่ยงเท้าเล่นๆอีกเห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม สังเกตฝ่าเท้าเคลื่อนตัวสบายๆเคลื่อนไปเห็นมันเคลื่อนเห็นมันหนักสองอย่างไหม แล้วก็หยุดให้นิ่งสักพักหนึ่งแล้วก็เหวี่ยงเล่นๆอีก สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนแบบสบายๆเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ไปจนสุดแล้วหยุดนิ่งๆก้าวเท้าเล่นๆอีก เห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
เหวี่ยงเท้าซ้ายเล่นๆนี้เห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม
เห็น
ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็เหวี่ยงเท้าเล่นๆเห็นเท้าเหวี่ยงไปไหม
เห็น
ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัด
ก้าวสั้นๆ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเอามือไว้ข้างหลังสิ สังเกตและก้าวสบายๆ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมมีไหม ก้าวเท้าเล่นๆก้าวแล้วอย่ากด อย่าวุบไปข้างหน้าเนี่ย ค่อยๆเคลื่อนและหยุดให้นิ่งนะดูจะก้าวไม่ดูนะ ก้าวไปวางเงี้ยตัวไม่ต้องวุบไปเงี้ย ตัวอย่าดันไปข้างหน้าไม่ต้องดัน ใส่ใจก่อนแล้วค่อยๆเคลื่อน ต้องให้มันหนักข้างนี้เต็มที่นะ หนักเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วที่หยุด พอหยุดแล้วเท้าหลังมันจะเบาพอเบาแล้วก็เหวี่ยงเล่นๆนี้ได้ แต่มันหนักไม่เต็มที่เหวี่ยงแล้วมันจะโยกตัวหมึกไปเงี้ย คือมันมาไม่หมดแล้วเห็นมันเซไปข้างหน้าเนี่ยกลับไปข้างหลังเนี่ย เซกลับไปข้างหลังแล้วหยุดนิ่งๆนั่นแหละ เท้าจะต้องเบาแบบนี้เมื่อวางเท้าต้องเบาแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ทำเท้าหลังให้เบาแล้วหยุดให้นิ่งยืนทรงตัวให้มั่นคงก่อนแล้วเหวี่ยงเล่นๆอย่างนี้ เหวี่ยงเลย ถ้าทรงตัวไม่มั่นคงมันจะเซ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน สังเกตแล้วก้าวสบายๆใส่ใจแล้วเคลื่อนชัดเจนไหม ด้านนี้ตึงใส่ใจด้านนี้ก้าว ทันไหม ใส่ใจเคลื่อนสังเกตก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหมหยุดนิ่งๆใส่ใจแล้วเคลื่อนก้าว ใส่ใจก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมหยุดนิ่งๆเท้าไม่เกร็งเหวี่ยงเล่นๆอย่างนี้ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมหยุดให้นิ่งก่อนแล้วเหวี่ยงอย่างนี้ ใส่ใจแล้วเคลื่อนสังเกตก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ด้านนี้ตึงใส่ใจด้านนี้ก้าว ก้าวสบายๆเห็นเท้าก้าวไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนใส่ใจก้าว รู้ไหมสังเกตฝ่าเท้าเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมมีไหม ใส่ใจฝั่งนี้ก้าว ชัดเจนแล้วหยิบอาสนะมาคนละหนึ่งผืน